ก็คือเจ็บดอท็อตนะฮะ <laughs> โคตรฮาเลยนะผมเขาบอกว่าเจ็บดอท็อตคีนะฮะอ่านให้ดีนี่เจ็บ นี่ครับเจ็บดอท็อต <laughs> เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะฮะอยู่กับผมแตมเมอร์นะครับซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟกันนั่นเองนะครับผมและซึ่งสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กันใน map เนาะผม5บ้านลับในเกม Minecraft Pocket Edition กันนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับรบกวนคุณผู้ชมที่จะเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe กดลูกกระดิ่งกันด้วยนะผมโอเคขอบคุณคุณผู้ชมที่เลื่อนลงไปกดไลค์ให้ผมนะครับผมงั้นเราไปดูกันเลยโอเคนะครับผมซึ่ง map นี้นะครับก็อาจจะเป็น map 5บ้านลับในเกม Minecraft นะผมพี่แบบลับสุดๆเลยนะฮะนะก็เราก็จะเกิดมาตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ให้เรากดปุ่มไปเลยนะครับผมจะมีปุ่มหนึ่งปุ่มกดไปนะฮะมันก็จะมีกล่องขึ้นมาให้เรานะฮะมันจะเป็นของที่จำเป็นต้องใช้ใน map นี้เพื่อหาทางเปิดประตูลับนะครับผมนะก็โอเคแล้วตรงนี้ครับผมก็เขาก็บอกว่าทางข้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็นพวกวงจรนะเข้าไปเลยนะครับผมนะครับกดปุ๊บมันก็จะเป็นวงจรขั้นเทพนะผมเดี๋ยวเราปิดให้เขาหน่อยนะนี่ครับอึ๊บวงจรแค่นี้มันก็สุดยอดแล้วนะนี่ครับเรามาเริ่มจากบ้านไหนดีบ้านนี้นี่เป็นปุ่มธรรมดานะฮะตรงนี้เขาบอกว่า เจ็บดอ <laughs> เจ็บดอท็อต <laughs> เจ็บดอท็อตคี <laughs> อ๋ออันนี้เป็นด่านที่2อันนี้เป็นอันที่1นะฮะเซเลตพิตันไลฟ์นะฮะนะเขาบอกว่า ให้เอาของอะโยนลงไปในถ้าเป็นทองอ่ะให้เอาของโยนลงไปตรงทองหนึ่งอันนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นบ้านลับตรงนี้นั่นเองนะฮะโอ้โห เยี่ยมไปเลยนะฮะนี่ครับนี่ นะของที่ใช้เพื่อการปิดประตูก็จะอยู่ตรงนี้แล้วนั่นเองนะครับผมนี่สุดยอดกันไปเลยทีเดียวนะผมถ้าเอาของออกมันก็จะเด้งมานะฮะถ้าเอาของใส่ไปปุ๊บมันก็จะเปิดให้ข้างล่างนะผมนะโอ้นี่ก็เป็นห้องลับที่สุดยอดมากเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะผมโดยการเอาของออกนั่นเองนะครับผมปุ๊บนะผมแล้วเขาก็จะดันตัวเราขึ้นไปนะฮะโอ้โหสุดยอดกันเลยทีเดียวนะผมกับบ้านลับอันนี้นะสามารถเอาไปสร้างกันได้นะครับผมเอาละครับผมและอันที่2นะครับก็ผมก็คือเจ็บดอท็อตนะฮะ <laughs> โคตรฮาเลยนะผมเขาบอกว่าเจ็บดอท็อตคีนะฮะอ่านให้ดีนี่เจ็บ นี่ครับเจ็บดอท็อต <laughs> โอเคนะผมวิธีเปิดนะฮะก็ให้เราเอาท็อตนะครับผมไปวางไว้บนบล็อก emerald นะครับผมเขาก็จะทำการเปิดประตูลับมานั่นเองนะครับผมนี่ครับเราก็เข้าไปแล้วนะฮะนี่เป็นบ้านที่สุดยอดเลยนะผมแล้ววิธีปิดล่ะแล้วตรงนี้มีปุ่มลองกดสิ เกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะวิธีปิดบ้านลับด้วยนะผมนี่โคตรสุดยอดเกินไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยใครอยากเอาไปสร้างวงจรสร้างบ้านก็สามารถโหลดแบบนี้ไปก็ได้แล้วเนาะนะฮะนี่เปิดเลยอ้าวบั๊กนะครับผมก็กดอีกทีนะครับผมปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็กดอีกทีนะผมปุ๊บ แล้วก็กดอีกทีนะผมนี่โอเค และวิธีการที่เราจะปิดบ้านลับเหมือนเดิมก็แค่วางท็อตนะครับผมนี่ครับเรามันก็จะปิดเหมือนเดิมนะฮะโอ้สุดยอดกันไปเลยทีเดียวนะครับผมโอเคแล้วมาดูอันที่3นะครับผมบ้านลับอันที่3นะครับผมเราก็มาดูบ้านอันที่3นะผมก็คือ Hidden Waterfall Entrance นะครับผมก็ เป็นประตูเปิดอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรปุ๊บกดไปนะครับผมก็จะเป็นบ้านนะฮะเราสามารถเอาไปซ่อนที่อื่นได้นะผมนะปุ่มเนี้ย นะผมนี่เป็นบ้านจากน้ำตกเลยนะครับผมสุดยอดกันไปเลยทีเดียวเอาขึ้นยังไงนี่ครับผมเข้าไปแล้วนะครับปุ๊บโอ้โห บ้านนี่นะฮะวงจรไฮเทคกันสุดๆเลยนะผมนี่ปิดปุ๊บหน้าปิดด้วยหน้าโคตรเนียนเลยคุณผู้ชมนะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมปุ๊บแล้วก็มีของต่างๆมากมายนานาสารพัดประโยชน์นะผมแล้ววิธีที่เราจะออกนะก็คือกดปุ่มนี่ไปแล้วก็ออกไปจากทางน้ำหน้าบ้านแล้วก็ปิดมันอีกทีด้วยนี่นะครับผมก็จะกลายเป็นน้ำตกธรรมดานั่นเองนะฮะนี่เป็นไงโคตรสุดยอดไปเลยนะผมก็อันที่3นะฮะโอเคแล้วครับผมแล้วอันที่4นะครับผมก็จะอันนี้จะเป็น Furnace Hidden Entrance นะครับผม Entrance Furnace นะผมคือเตาเผานะฮะอ้าวตรงนี้คืออะไรปุ่มนี้ไว้ทำอะไร อ๋อได้ยินเสียงนะผมเป็นบ้านลับเตาเผานะฮะโคตรเนียนเลยนะผมตรงนี้จะเป็น slime block นะฮะตรงนี้ครับผมก็จะเป็นห้องนะฮะวงจรนี่โคตรไฮเทคโคตรสุดยอดเลยนะฮะแล้ววิธีที่เราจะขึ้นนะให้ไปยืนบน slime นะผมแล้วกดปุ่มปุ๊บปึ้งแล้วมันก็จะขึ้นมานะผมอัตโนมัตินะฮะโคตรโคตรโหดโคตรเท่เลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราลองวางของเกิดอะไรขึ้นไหม ไม่เกิดเนาะไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหม ลองวางของ เกิดอะไรขึ้นไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะก็วิธีเปิดตรงนี้นะครับผมจึ๊บ นี่นะครับผมก็จะเป็น slime block นะฮะสุดยอดเลยทีเดียวแล้วมาดูอันที่5กันนั่นเองนะผมอันที่5อยู่ตรงนี้นั่นเองโอ้โหไม่รู้จะไกลไปไหนนะปึ๊บปึ๊บอันที่5สุดท้ายนะครับผมเขาบอกว่า enchant hidden enchant นะครับผมอันที่5นะฮะคือให้เรานำของไป enchant 1ชิ้นนะครับผมนี่เช่นผมจะ enchant ดาบนะฮะปึ๊บ enchant ปึ๊บเราก็ของกลับมา เปิดไหมเอาไม่เปิด what the fuck อ๋อ drop 1 item in water enchant เอาไม่ใช่ enchant นะผมแค่เอาไอเทมนะผม ไปวางไว้ในนี้นะฮะ เปิดไหมอ๋อแล้วมันก็จะเปิดนะผมเป็นบ้านลับนะฮะสุดยอด สุดยอดทางพราวกันเลยทีเดียวนะฮะปึ๊บกดปิดกดปิดนะผมกดเปิดให้มันกดเปิดเพื่อจะออกปึ๊บ เปิดซะเอาบั๊กนะบั๊กเหมือนเดิมบั๊กเหมือนเดิมกดไปอีกทีกดไปอีกทีแล้วก็กดไปอีกที เปิดเอาเชี่ยเอา what the heck what the heck เอาของใส่ไป เอาแป๊บเดียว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 เล่นวงจรเขาพังซะอีกซะแล้วมั้ยเนี่ยอ้าวคุณผู้ชมเปิดไม่ได้ทำไงวะเนี่ยอ้าวเฮ้ยเปิดไม่ได้คุณผู้ชมปึ๊บ ปึ๊บเอาเปิดได้แล้วคุณผู้ชมรู้สึกว่าเหมือนมันจะบั๊กสักหน่อยนะฮะแต่ว่ามันก็ใช้งานได้จริงๆนะครับผมนะนี่ครับแล้วเราจะเอาให้ประตูมันปิด ปิ้ง นะครับผมแล้วก็ปิดปุ๊บอ๋อเป็นบ้านปกตินะผมแต่ตรงนี้ก็บั๊กนะฮะเราต้องทำอีกทีนะครับผมปุ๊บ ทำอีกทีนึงทำอีกทีนึงทำอีกทีปุ๊บปุ๊บแล้วก็ทำอีกทีนึงนะผมเพราะว่าบางทีมันจะบั๊กนะฮะเพราะว่ามันเป็น map จากเวอร์ชั่นเก่านั่นเองนะฮะปุ๊บปิดอ๋อเชี่ยยิ่งบั๊กเข้าไปใหญ่เลยโอเคไม่เป็นไรนะผมก็ประมาณนี้นะผมใครที่ชอบแนว map แนว map แนว redstone map แนวลับๆนะผมก็สามารถโหลดกันไปศึกษาวงจรนะผมเพื่อทำ map แจกจ่ายให้เพื่อนๆชาวพี่น้องยูทูบเบอร์ Minecraft ได้ไปเล่นกันก็ได้นะผมนะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะผมนะฮะ โอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆเลยนะผมกด Subscribe และกดรูปกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม